เติมเชื้อไฟโยงมาดริดวินิซิอุสเผยติดต่อโซโบสไลอยู่เสมอนะ อะไรยังไงเผยอาร์เน่ สล็อตเสี่ยงโดนปลดแน่หากว่าลิเวอร์พูลชวดคว้าตั๋วลุยแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้า อะไรยังไงเมื่อทางด้านของ GT กลางสถิติโต้เพนเนนดราม่าเดือดชูฟาน ไดจ์เหนือกว่าเยอะ กุนซือคนใหม่ฟอเรสต์ส่งคำเตือนถึงลิเวอร์พูลก่อนจะดวลเดือดกับพรีเมียร์ลีก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้วินิซิอุส จูเนียร์ปีกตัวเก่งของทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดกลายมาเป็นศูนย์กลางกระแสข่าวลือกันอีกครั้งหลังจากที่ออกมายอมรับว่าเขายังคงติดต่อพูดคุยกับโดมินิค โซบ็อกสไลสตาร์ของลิเวอร์พูลอย่างสม่ำเสมอท่ามกลางข่าวว่าราชันชุดขาวกำลังพิจารณาในการคว้ามิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีในช่วงซัมเมอร์นี้ วินิซิอุส จูเนียร์ซึ่งเคยค้าแข้งในถิ่นซานดิเอโกเบนาเบลมาแล้วตั้งแต่ช่วงปี 2018 และก็ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ทุกรายการสำคัญกับสโมสรได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อสเปนถึงความสัมพันธ์ของเขากับโซโบบอกว่าผมมีเพื่อนนอกทีมเรอัลมาดริดไหมแน่นอนครับผมเคยคุยกับนั่งของโดมินิกมาแล้วและบ่อยมากเราเองนั้นก็รู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วคำพูดดังกล่าวยิ่งทำให้ข่าวลือทวีความรุนแรงขึ้นมากมากกว่าเดิมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดนั้นมีการรายงานข่าวนะว่ากำลังพิจารณาในการยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวแข้งวัย 15 ปีรายนี้โดยที่อาจจะใช้เอดูอาโด กามาวิงกาเป็นหนึ่งในดีลแลกตัวก็เป็นได้กระแสในโลกออนไลน์ยังคงพากันแซวว่าการที่ราชันชุดขาวมีข่าวโยงกับนักเตะลิเวอร์พูลต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นกรณีของเชน อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในอดีตและอาจจะเป็นเพราะเอเจนต์ลับอย่างจูดเบลลิงแฮมเพื่อนสนิทในทีมชาติและก็สโมสรทำหน้าที่ชักชวนแข้งหงแดงลิเวอร์พูลเข้าสู่ถิ่นเบนาเบลรวมถึงล่าสุดกับโซบ็อกสไลขณะเดียวกันมาโก้ บรอสซี่กุนซือทีมชาติฮังการียังเคยออกมาเปิดเผยบอกว่าโซบ็อกสไลนั้นมีความฝันตั้งแต่เด็กก็คือการลงเล่นให้กับพนักงานของเรอัลมาดริดนะ โดยทางด้านของฝั่งโดมินิกมีความฝันเพียงแค่อย่างเดียวตั้งแต่เด็กแล้วนั่นคือการเล่นให้กับเรอัลมาดริดผมเนี่ยรู้จักเขามาตั้งแต่เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลแล้วและความฝันของเขานั้นก็ไม่เปลี่ยนไปเลยอย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังคงไม่ชัดเจนเนื่องจากว่าโซโบยังคงมีสัญญากับพนักงานของลิเวอร์พูลถึงปี 2028 และก็อยู่ในระหว่างการเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับทีมของอาร์เน่ สล็อตหลังทำผลงานอย่างร้อนแรงในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วมากถึง 10 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จากทั้ง 35 นัดลงทุกรายการแม้จะยังคงไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ว่าคำพูดของวินิซิอุสในครั้งนี้ก็ถูกมองว่าเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับมหากาพย์ตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่อาจจะร้อนแรงกว่าที่คาดการณ์กันไว้และก็ทำให้แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลนั้นเริ่มหวั่นใจว่าเพื่อนในสนามอาจจะกลายมาเป็นเอเจนต์นอกสนามโดยที่ไม่รู้ตัวในครั้งนี้ก็เป็นได้ สื่อรายงานข่าวบอกว่าอาร์เน่ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลอาจจะโดนปลดจากตำแหน่งหากว่าไม่สามารถพาทีมคว้าโควต้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าได้สำหรับลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เน่ สล็อตทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในช่วงซีซั่นนี้โดยเฉพาะในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาเองนั้นเป็นแชมป์เก่าเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนและก็ต้องต่อสู้เพื่อจะแย่งชิงโควต้าไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับหลายสโมสรในขณะนี้โดยจากฟอร์มที่เกิดขึ้นทำให้สถานการณ์ของอาร์เน่ สล็อตกับหงส์แดงลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยความที่ไม่แน่นอนแม้ว่าบอร์ดบริหารจะยืนหยัดเลยนะว่ายังคงสนับสนุนเจ้าตัวอยู่ก็ตามทีล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวคนดังเปิดเผยครั้งนี้บอกว่าหากลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าจะกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของอาร์เน่กับทีมอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะผมคิดว่านี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องทบทวนตนเองในช่วงซัมเมอร์นี้ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ผลงานในสนามเราเองนั้นต้องมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะได้ไปเล่นในศึก UCL ในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้หรือไม่และนั่นจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ตัดสินใจเกี่ยวกับอาร์เน่ สล็อตและผมคาดกันว่าสโมสรจะมีการประชุมร่วมกันกับเจ้าของและก็บอร์ดบริหารในช่วงท้ายของฤดูกาลเพื่อตัดสินใจในว่าพวกเขาต้องการจะทำอะไรในตอนนี้พวกเขาก็สนับสนุนอาร์เน่ สล็อตมาโดยตลอดแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจแต่เมื่อจบฤดูกาลแล้วจะมีการทบทวนภายในเกิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ อารัตไงศึกเปรียบเทียบตำนานดารัปปะทุกันอีกครั้งเมื่อจอห์นเทอร์รี่อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษและก็เชลซีออกมาตอบโต้พร้อมกับกางสถิติสู้กับเจเมนส์เพนเนนหลังอดีตปีกลิเวอร์พูลยกย่องให้เฟอร์จิล ฟานไดค์เป็นกองหลังที่เหนือกว่ากองหลังตัวเขารวมไปถึงคนอื่นในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยก่อนหน้านี้เพนเนนให้สัมภาษณ์ผ่านทอล์กสปอร์ตยกย่องฟานไดค์ว่าเป็นกองหลังพรีเมียร์ลีกที่เหนือกว่าคนอื่นอย่างชัดเจนโดยชี้ถึงความสม่ำเสมอแม้ว่าจะอายุเพียงแค่ 34 ปีพร้อมยืนยันแล้วว่าหากว่าต้องเลือกกองหลังแบบตัวต่อตัวเขาจะเลือกฟานไดค์ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามคำพูดดังกล่าวนั้นจุดกระแสการถกเถียงกันในหมู่แฟนบอลอย่างหนักและล่าสุดนั้นเทอรี่เองก็ได้ออกมาตอบกลับทันควันเขาบอกว่านี่เป็นการถกเถียงที่ทุกคนมีสิทธิ์จะเห็นต่างแต่เวลาคุณออกวิทยุและก็แสดงความคิดเห็นคุณต้องใช้สถิตินี้ให้ถูกต้องอดีตกัปตันเชลซีย้ำบอกว่าเขายังคงครองหลายสถิติสำคัญในพรีเมียร์ลีกมีแค่คนเดียวที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดในบรรดากองหลังและนั่นก็คือผม ผมยังมีคลีนชีตมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์และถ้าเทียบถ้วยรางวัลผมก็มีมากกว่าเขาเช่นกันเชอรี่ยังโดนประเด็นเรื่องของอายุโดนยกตัวอย่างในฤดูกาล 2014 ที่เขาอายุ 34 ปีแล้วตอนอายุ 34 ในฤดูกาล 2014 ผมลงเล่นทุกทีให้กับเชลซีและก็คว้าแชมป์ลีกกับมูรินโญ่สำหรับตัวเลขในพรีเมียร์ลีกปัจจุบันฟานไดค์ลงเล่นทั้งสิ้น 427 นัด ยิงไปทั้งสิ้น 27 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ ส่วนเทอร์รี่ลงเล่น 492 นัด ยิงไปทั้งสิ้น 41 ประตูในครั้งนี้ วิกเตอร์ เปเรล่ากุนซือของนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดใจก่อนจะเปิดบ้านปะทะกับลิเวอร์พูลศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันอาทิตย์นี้ โดยงานนี้วันอาทิตย์นี้วิกเตอร์ เปเรล่าผู้จัดการทีมป้ายแดงของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ยืนยันว่าจะพยายามจะพาหาทีมเปิดสนามซิตี้กราวเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นี้ให้จงได้ เพื่อจะต่อยอดความมั่นใจจากชัยชนะในศึกยูโรปาลีกแม้จะรู้ดีนะว่าจะเป็นเรื่องยากมากๆในครั้งนี้ก็ตามทีเปเรล่าสร้างความฮือฮาด้วยการพานอตติงแฮมฟอเรสต์บุกไปถล่มเฟเนบาเซ่ยอดทีมแห่งลีกตุรกีถึงถิ่นไป 3-0 ศึกยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากลุ่มความได้เปรียบมหาศาลก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านช่วงสัปดาห์หน้าแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาจะต้องเจอกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ซะก่อนเปเรล่าได้กล่าวบอกว่าแน่นอนผมมั่นใจเราจะพยายามเอาชนะลิเวอร์พูลให้จงได้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆก็ตามทีโดยเกมต่อไปจะเป็นเกมที่แตกต่างกันออกไปจากเกมที่ชนะเฟเนบาเซ่และเราต้องเล่นให้สม่ำเสมอต้องย้อนพูดถึงเกมที่ชนะเฟเนบาเซ่การมาที่นี่แล้วยิงได้3ประตูเนี่ยไม่เสียประตูเลยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะผมเนี่ยขอให้พวกเขานั้นแสดงศักยภาพตนเองออกมาในสนามและพวกเขาก็สามารถทำได้เรามีโอกาสในการทำประตูได้อีก2ลูกที่ซ้ำไปมันเป็นผลเกมการแข่งขันที่ดีมากแต่นี่เพิ่งจะเป็นเกมแรกเท่านั้นเราต้องรักษาความสม่ำเสมอเพราะตารางการแข่งขันแน่นและก็ยากมากๆเลยนะโดยทุกคนต้องพร้อมที่จะช่วยทีมนี่คือสิ่งที่ผมขอจากพวกเขาผมรู้มาก่อนแล้วว่านักเตะของเรานั้นมีคุณภาพมากแค่ไหนพวกเขาแค่ต้องการผลลัพธ์แต่พวกเขาต้องสนุกกับเกมด้วยถ้าพวกเขาสนุกกับวิธีการเล่นของพวกเขาพวกเขาก็สามารถไปถึงระดับสูงได้พวกเขาแค่ต้องการจัดการทุกอย่างอย่างถูกต้องรวมไปถึงเรื่องความมั่นใจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย ไม่น่าจะเกินนี้อย่างแน่นอนเมื่ออาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมาเปิดกำหนดการคัมแบ็กของอเล็กซานเดอร์ อิซักโหหอกค่าตัวแพงที่เจ็บตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนแล้วโดยการนี้ทางด้านของฝั่งอาร์เน่ สล็อตเทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมนางแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ออกมาเปิดกำหนดคัมแบ็กอเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าค่าตัวแพงที่เป็นสถิติของเกาะอังกฤษนับตั้งแต่ที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงปลายปีที่ผ่านมาอเล็กซานเดอร์ อิซักที่ย้ายจากสาริกาดงนิวคาสเซิลมาสู่ชายคาแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวที่เรียกว่ามหาศาลในการค้าที่ตัวเลขอยู่ที่ 125 ล้านปอนด์หรือราว 1,244 ล้านบาท ซึ่งตัวเขาต้องปรับตัวพอสมควรในช่วงแรกกระนั้นผลงานกำลังดีขึ้น และก็มาบาดเจ็บขาหักในเกมที่ทีมเอาชนะไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-1 เมื่อช่วงวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้ตัวเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดในครั้งนี้ บริเวณข้อเท้าและก็กระดูกน่องแตกส่งผลให้พักรักษาตัวยาวหลายเดือนเลยทีเดียว ซึ่งเดิมทีคาดกันว่าอาจจะต้องพักทั้งซีซั่นแต่ดูเหมือนว่านักเตะฟื้นตัวกลับมาได้เร็วกว่ากำหนด เมื่อตัวเขากลับมาซ้อมกับบอลที่ Exa Training Center เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้รับฟังกันครับ